บ้านพี่ภาน่ะขยะเยอะมากเลยนะคะ ซื้อมาก็ เมื่อก่อนพี่ภาไม่ได้คิดอะไรมากมายก็ซื้อมาให้เขาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเขา เขาก็คงจะชอบ ก็ไม่ชอบนะคะไม่มีอยู่ปีหนึ่ง ที่พี่ภาซื้อซื้อให้เขาแล้ว เขาไม่ใช้แล้ว แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นนะคะ พี่ภาก็เลย เสียดายมากเลยนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ชุดนี้ของเป็นของน้องนิกกี้นะคะ เป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอนที่ ที่ ตัวใหญ่ๆหลวมๆนะคะ เวลาน้องนอนจะได้สบายนะคะ แล้วก็ พี่ภาก็จะมี หาดู ที่ที่เป็น ผ้าเนื้อนิ่มๆนะคะ จริงๆแล้วน้องนิกกี้เขาก็ชอบสีแดงๆนะคะ แต่พอดี สีแดงที่ ที่คิดว่าแกคงจะชอบนะคะ ก็ มันเข้ากับช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะ สีแดงๆมันมีมันไม่มันมีไซส์ใหญ่ไปนะคะพี่ภาก็เลยไม่ได้เอา กลัวแกจะ รำคาญแบบ ถ้าเราใส่เสื้อผ้ามันใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็น่ารำคาญนะคะ พี่ภาจะรีบห่อนะคะ กลัว กลัวมันจะยาวเกินไป เพื่อนๆจะรำคาญพี่ภาไหมคะเนี่ยอย่ารำคาญพี่ภาเลยนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นหน้าที่ของแม่ค่ะ ที่จะหาความสุขมาให้ลูกๆในวัน คริสต์มาสนะคะ มีใครเห็นไหมพอพี่ภาหยิบไว้อย่างนี้แล้ว มันจะหยิบง่ายเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ชิบ พี่ภาก็ได้มาเลยนะคะ อึ๊บ หล่นไปแล้วดินสอนะคะ ก็โอเคแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ พี่ภาเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยจะสวยค่ะไม่มี ไม่มีฝีมือใน ในเรื่องของความสวยงามพี่ภาไม่มีฝีมือเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคไหมคะเพื่อนๆโอเคเนาะ เพราะพี่ภามีเยอะที่จะห่อนะคะแล้วก็ คงจะ ใช้เวลานานถ้าเกิดพี่ภามัวแต่มานั่งพิถีพิถันนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้ไปไหนกันเลยละค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพี่ภาก็ต้องออกไปรับ น้องแล้วนะคะ อันนี้อีกนะคะ ของพ่อกับของพี่เขาน้องนิกกี้ได้มาช่วยพี่ภาทำค่ะ แต่ของเขาเราไม่ให้เขาเห็นเราให้เขาเห็นวันคริสต์มาสทีเดียว เมื่อวานนี้ที่ทำเค้กให้คุณสามีนะคะ วันเกิดคุณสามีเขาดีใจมากค่ะดีใจมาก แล้วก็ลูกชายก็ ลูกชายที่ไปเรียนอยู่ที่ลอนดอนนะคะก็สั่ง อ่าสั่งเทคเอาท์เอามาส่งให้ที่บ้านนะคะ แต่แกบอกพี่ภาแล้วว่าลูกชายบอกพี่ภาแม่ไม่ต้องทำกับข้าวนะเดี๋ยวจะสั่ง เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์พ่อว่างี้นะคะพี่ภาก็เลย ไม่ทำกับข้าวแล้วก็รอ เสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะ สวยนะคะ ของน้องนิกกี้ได้เป็น ได้เป็นกล่องที่สามแล้วค่ะยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวพี่ภาหยุดแป๊บหนึ่ง สวยไหมคะของน้องนิกค่ะ แกชอบตอนนี้แกมาชอบใส่เสื้อสี เห็นแกใส่ไปไหนมาไหนแกก็จะใส่สีดำสีดำสีดำนะคะพี่ภาก็เลย เอามาผสมกันนะคะสีกรมท่าเอ้ย ไม่ใช่สีกรมท่าสิ สี blue dark blue นะคะสีฟ้า หนึ่งตัว แล้วก็มี สีนี้สวยไหมคะ สวยนะพี่ภาว่าสวย พี่ภาเห็นแก ชอบใส่ อยู่บ่อยๆ พี่ภาก็เลย ไปหามาให้ซะ นะคะ ถูกๆเองค่ะ ถ้าเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ภาก็ยังเก็บ เก็บไว้หรือเปล่า เก็บบินไว้หรือเปล่า พี่ภาสามารถเอาไปเอาไปแลกคืนได้ถ้าเกิดเขาไม่ชอบนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ มีตังไทยด้วยนะคะเนี่ย พี่ภาเก็บมาจากตรงไหน แล้วก็มีอีก แล้วก็มีอีก ตัวหนึ่ง อันนี้ไม่รู้แกชอบหรือเปล่า นี่ก็เป็นกางเกงนะคะเนื้อนุ่มๆนะคะใส่นอนค่ะ เป็นขาขยุ่มนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ภาก็จะห่อเล็กๆนะคะ แล้วก็ พี่ภาก็จะมี ถุงมือ สำหรับให้แกสลับสับเปลี่ยนนะคะ สมมติว่าแกใส่เสื้อผ้าสีไหนสี มีสีสันหน่อยก็จะใส่อันนี้ถ้าใส่พวกสีดำๆหน่อยก็จะใส่อันนี้นะคะ พี่ภาก็จะซื้อให้ พี่ภาได้มา สอง สอง สองคู่ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้พี่ภาขอ อ่าฝากไว้แค่ตรงนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าพี่ภาจะได้ถ้าให้พี่ภาพี่ภาทำช้าค่ะถ้าจะให้พี่ภาห่อทุกอย่างเสร็จแล้วก็ มาทำทีเดียวก็คงจะไม่ทันแน่นอนเลยค่ะ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ การห่อ แอบห่อของขวัญนะคะ มันไม่ได้เร็วเลยค่ะต้อง ต้องใช้เวลาที่หนึ่งก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเขาใกล้ใกล้จะมาแล้วเดี๋ยวแอบไม่ได้ค่ะโอเคนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ จากลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ ลืมไปว่าตัวเองมีคอนโทรล สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ